สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ IPT Channel นะครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันมา ไม่ได้พบกันมาหลายอาทิตย์นะครับ เนื่องจากว่าติดภารกิจหลายอย่างนะฮะ ก็ห่างหายจากการอัปโหลดคลิปให้ทุกท่านได้ติดตามนะครับ ก็นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ หลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยร่วมๆปีได้แล้วนะครับ ก็ผมเคยได้มีโอกาสได้อัปโหลด คลิป EA อยู่ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่ง ผมได้อัปโหลดแล้วก็ทิ้ง ลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้นะครับ ก็มีหลายท่านที่ดาวน์โหลด ไปใช้งานนะครับ แล้วก็มี มีข้อสงสัยในบางประการในบางจุดนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมจะมาอธิบายเพิ่มเติมให้ฟังนะครับ ว่าจุดนั้นเนี่ย มันคืออะไร มันใช้งานยังไงนะครับ EA ตัวนี้เนี่ยนะครับก่อนที่ผมจะทำลิงก์ดาวน์โหลดไว้ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ เมื่อประมาณเกือบปีที่แล้วนะครับ เกือบเกือบหนึ่งปีนะฮะ ก็ผมได้มีโอกาสรันทิ้งไว้ในพอร์ตพอร์ตหนึ่ง ซึ่ง ผลปรากฏว่าตั้งแต่วันนั้นมานะฮะจนถึงวันนี้เนี่ย ผลปรากฏว่ามีการทำกำไรอย่างต่อเนื่อง นะครับทำกำไรอย่างต่อเนื่อง ซึ่ง ผมไม่ได้เข้าไปยุ่งไปเกี่ยวไปเปลี่ยนการตั้งค่าอะไรเลยนะครับ ผมตั้งค่าครั้งเดียวแล้วก็ปล่อยรัน ไว้บน วี พี เอส มาค่อนข้างที่จะ ยาวนานมากนะครับ ก็เกือบเกือบปีนะครับกำลังจะครบปีใน อีกไม่นานฮะ เพราะฉะนั้น แต่ว่าผมรันไว้เนี่ยด้วยความเสี่ยงไม่ได้ความเสี่ยงสูงนะครับ เป็นความเสี่ยงระดับต่ำ เพราะนั้นก็จะมีบางเดือนกำไรน้อยบ้างมากบ้างนะครับ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่ง ก็ผมมองว่าเป็น EA ตัวหนึ่งที่เราสามารถเอาไป ทำเป็นฟาร์มได้นะครับ สร้าง Passive Income ได้นะครับ EA ตัวนั้นคือ yes or no นะครับ ชื่ออาจจะดูแปลกๆนิดนึงนะครับ แต่ว่าไม่ต้องไปสนใจชื่อนะฮะ พอทางโปรแกรมเมอร์เขาตั้งมาแบบนี้ก็ก็ใช้แบบนี้ไปเลยนะฮะ EA ตัวนี้นะครับ มีการตั้งค่าที่ ผมได้ทำไว้ในคลิปก่อนหน้านี้ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิด backtest ให้ดูนะครับรอบนี้ นะครับ สิ่งที่เป็นประเด็นที่หลายคน ยังใช้งาน กันแบบ ไม่เข้าใจก็คือ ส่วนนี้นะครับบรรทัดที่สอง ตรงนี้คือ Signal นะครับ ซึ่ง มันจะมีฟังก์ชันให้เลือกอยู่สอง อันนะครับ สองแบบก็คือ true กับ false นะครับ การเลือก true นะครับ การเลือก true แปลว่า นะครับ เดี๋ยวผมจะเลือก true แล้ว กด run เลยนะ กด run ให้ดูเลย อ่า นี่มาแล้วนะครับ การเลือก true ตรงนี้คืออะไรฮะ คือการเปิดออเดอร์แรกเนี่ยนะครับ การเปิดออเดอร์แรกเนี่ย EA จะทำการรอนะครับ จะทำการรอ เออการ confirm จาก indicator ตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ อาร์ เอส ไอ นั่นเองนะครับ เมื่อมีการส่งสัญญาณอยู่ในตำแหน่งที่เปิดออเดอร์ได้ EA ก็จะทำการเปิดออเดอร์นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เปิดแล้วนะฮะ เปิด buy ซึ่งถ้ากราฟขึ้นไป ก็ ที พี นะครับ ก็ก็จะมี ที พี ซึ่งเรากำหนดเป็น ดอลลาร์นะครับ แต่ถ้าหากว่า กราฟมันร่วงลงมา มันผิดทาง มันโดนลากนะครับ EA ก็จะทำการเปิดไม้นะครับ เปิดไม้เพิ่มให้เป็นออเดอร์ที่ สอง เป็นออเดอร์ที่ สาม ลงมาเรื่อยๆนะครับ ซึ่ง ออเดอร์ที่ สอง ที่ สามเนี่ยเกิดขึ้นจากยังไงนะ มันทำงานยังไง มันเปิดยังไงนะครับ เมื่อนะครับก่อนมันจะมีค่าอยู่ตัวหนึ่งนะครับเขาเรียกว่า pip pip step นะครับ เอ่อ pip step ตัวนี้คืออะไรฮะ คือ เมื่อระยะนะครับ เมื่อระยะของราคาเนี่ยห่างจากออเดอร์แรก สมมุติเราตั้งไว้ สิบ นะครับ สิบ pip สิบ pip ก็คือ หนึ่งร้อย จุดนั่นเองนะครับ เมื่อระยะห่าง หนึ่งร้อย จุด มันจะมีออเดอร์ buy ออเดอร์ที่สองเนี่ยเกิดขึ้นมาที่ตำแหน่งเดียวกันกับออเดอร์แรกนะฮะคือตรงตำแหน่งนี้ นะครับ แล้ววิ่งตามราคาไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าราคามีการกดลงไปต่อเรื่อยๆ ออเดอร์ buy เนี้ยมันยังไม่เป็นออเดอร์นะครับ มันยังเป็น pending order ที่เราเรียกว่า buy stop นะครับ ตัว buy stop เนี่ย มันจะมี buy stop เกิดขึ้นแล้วก็วิ่งตามนะครับ วิ่งตามเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าราคายิ่งกดลงไปเรื่อยๆ buy stop ก็จะวิ่งตามลงมาเรื่อยๆทำให้เราได้ราคาที่ดีที่สุด นะครับ เมื่อราคามีการกลับตัวขึ้นมา แล้วมาโดนกับเส้น buy stop ที่วิ่งตามเนี่ย มันก็จะทำการ เกิดเป็น order buy order ที่สองนะครับ buy สอง ซึ่ง มันจะขนาดหลอตเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับการตั้งค่านะครับ ผมตั้งค่าให้เป็น เอ็กซ์ สอง นะครับ ก็คือคูณ สอง เพราะฉะนั้นออเดอร์ที่ สอง ตัวนี้นะฮะก็คือ หลอตจะเป็น ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับ ประมาณนี้ ซึ่งถ้ามันกลับตัวลงมาได้ อยู่ในจุดที่มันเคลียร์ออเดอร์ได้ มันก็จะเคลียร์ออเดอร์ไป นี่คือ นี่คือวิธีการทำงานของ ของออเดอร์นะครับ มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ คราวนี้ ถ้าหากว่าผมไม่ได้เลือกเป็น true นะครับ ถ้าผมเลือกตรงนี้เป็น false มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ แปลว่า EA จะไม่รอนะครับ EA จะไม่รอ อ่าดูนะฮะ โอเค นี่นะครับ เปิดออเดอร์มาแล้ว เปิดมาปุ๊บ เปิดออเดอร์เลยนะครับ ซึ่ง EA จะไม่รอสัญญาณนะครับ แต่ EA จะเปิด เอ่อ EA จะเปิดสอง เขาเรียกว่าอะไร สองออเดอร์นะครับสองออเดอร์เป็นออเดอร์ buy และออเดอร์ sell นะครับสองออเดอร์เลย ถ้านะครับ ถ้าราคาไปต่อนะครับ ราคาขึ้นไปต่อ buy ก็จะเป็นกำไรนะครับ sell ก็จะขาดทุนนะครับ ขาดทุน ซึ่งเมื่อ buy ขึ้นไปก็จะโดน ที พี นะครับ ส่วน sell ที่โดนลากขึ้นไปก็จะมีออเดอร์ที่เป็น sell สอง ตามมา ซึ่ง sell สอง ก็ทำงานเหมือนกันนะครับ ทำงานเหมือนเดิมก็คือจะมี sell stop เนี่ยวิ่งตามราคาไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆ ถ้ากราฟยังไม่หยุดก็จะไปต่อเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจนกว่ากราฟจะกลับตัวนะครับ จนกว่ากราฟจะกลับตัวแล้วก็ลงมาโดนเส้นออเดอร์ที่เป็น pending นะครับ ก็จะกลายเป็นออเดอร์นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นลายเยอะเหลือเกินนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นผมจะลองรันให้ดูนะครับว่ามันจะทำงานกันประมาณไหนนะครับ มันจะทำงานกันสองทางเลยนะนะประมาณนี้เห็นไหมฮะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวย่อให้ดู เพราะฉะนั้นตอนนี้ราคากำลังเดี๋ยวผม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  stop ไว้นิดนึงนะครับ ตอนนี้ order sell นะฮะ order sell คือ order นี้ order sell order แรกคือ order นี้นะครับ sell sell ขึ้นไปนะครับ ราคาก็พุ่งขึ้นไปนะครับ แล้วก็มี sell ที่สอง คือตัวนี้นะ สังเกตดูนะครับ มันยังเป็น sell stop อยู่นะครับ สังเกตดูตรงนี้นะครับนะมันยังเป็น sell stop ซึ่งมันจะวิ่งตามราคา ซึ่งวิ่งตามราคาไปเรื่อยๆ และถ้ากราฟมันกลับตัวลงมา ก็จะโดนเส้นออเดอร์ตัวนี้ก็จะทำให้กลายเป็น order sell ออเดอร์ที่สอง คือออเดอร์นี้นั่นเองนะครับ ออเดอร์นี้ ซึ่ง ถ้ามันร่วงลงมาต่อ มันก็จะเคลียร์ออเดอร์ทั้งสองออเดอร์นะครับ นี่คือวิธีการทำงาน เพราะฉะนั้นทำให้เราได้ราคาดีนะครับ แต่มันจะเหมาะมากเมื่อนะครับ กราฟเนี่ยเป็น sideway นะครับกราฟเป็น sideway ถ้าเป็นเทรนลากยาวๆก็ ค่อนข้างอันตรายเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจับจังหวะ sideway ได้ก็เป็นผลดีเลยนะครับ เป็นผลดีเลย สามารถทำกำไรได้ ค่อนข้างดีนะครับ ค่อนข้างดี เราสามารถกำหนดกำหนดหลอตที่ใหญ่ๆขึ้นมาได้ นะครับ อันเนี้ยผมปล่อยตาม อิสระเลยนะครับ ให้ทำงานเต็มที่ เพราะฉะนั้น มันก็ทำงานในระดับความเสี่ยงต่ำเนี่ยได้มาเกือบเกือบจะหนึ่งปีเต็มแล้วนะครับ ยังค่อนข้างที่จะทำงานได้ดีไปพอสมควรนะครับ นี่คือวิธีการทำงานที่มีคนสงสัยก็เลยเอามารีวิวเพิ่มเติมให้ดูนะครับ ส่วนตรงนี้นะฮะ อันสุดท้ายที่เป็น info นะฮะ info เนี่ย ก็จะมีให้เลือกกับ true กับ false เหมือนกันนะครับ ตรงนี้คืออะไรฮะ ตรงนี้คือบริเวณ บริเวณนี้ครับ บริเวณนี้ ถ้าเราเลือก false ก็คือตรงนี้มันจะไม่มีนั่นเองนะครับ มันจะไม่โชว์สถานะของของพอร์ต นะครับ มันจะไม่โชว์ตรงนี้ เพราะฉะนั้น <coughs> ขออภัยครับ เพราะฉะนั้นก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ ค่านี้เป็นค่าที่ ผมทำการทดสอบเป็น backtest เป็นระยะเวลา ห้า ปีนะครับ ผลปรากฏว่าก็กำไรเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณเดือนละ สิบเปอร์เซ็นต์ up นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป บางเดือนก็เยอะนะครับ บางเดือนก็น้อย แต่ว่าทำการทดสอบมาเป็นระยะเวลา ห้า ปีนะครับ ก็สามารถ ทำได้นะครับ สามารถ สามารถใช้ค่านี้แล้วก็ทดสอบผ่านเป็นระยะเวลา ห้า ปี นั่นเองนะครับ ก็ ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ นี่คือ yes or no นะครับ ผมก็ยังคงที่จะ รันพอร์ตนั้นต่อไปนะครับ รันพอร์ตนั้นต่อไป ซึ่งก็ถ้าถ้าใครอยากชม อยากดู MyFXBook ก็สามารถติดต่อเข้ามาที่ ลิงก์ ที่ สามารถสแกนบาร์โค้ด ไลน์ แอดนะครับ แล้วก็สอบถาม รายละเอียด MyFXBook ได้เลยนะครับ หรือจะถามจะถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ ติดต่อใน ไลน์ แอดที่โชว์บาร์โค้ดอยู่ตรงนี้ ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ คงจะเพียงพอ เท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ